เริ่มต้นจากความล้มเหลว คนสำเร็จมักล้มหลายครั้งก่อนจะเจอวิธีที่ใช่ ความล้มเหลวมักถูกมองเป็นสิ่งที่น่ากลัวและหลีกเลี่ยง แต่สำหรับผู้ที่ประสบความสำเร็จแล้ว ความล้มเหลวคือครูที่ทรงพลังที่สุด เป็นบทเรียนสำคัญที่ช่วยให้เรารู้จักตัวเอง ปรับปรุงวิธีการและสร้างเส้นทางสู่ความสำเร็จที่แท้จริง คนสำเร็จหลายคนไม่ได้เริ่มต้นด้วยความเก่งหรือโชคดี แต่พวกเขาล้มหลายครั้งและเรียนรู้จากความผิดพลาด จนค้นพบวิธีที่ใช่สำหรับตัวเอง หนึ่ง ความจริงเกี่ยวกับความล้มเหลว หลายคนเชื่อว่าคนสำเร็จเกิดมาพร้อมพรสวรรค์หรือโชคดี แต่ความจริงคือการล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางสู่ความสำเร็จ ผู้ประกอบการนักกีฬาศิลปิน และนักวิทยาศาสตร์ล้วนเคยล้มเหลวหลายครั้งก่อนที่จะเจอวิธีที่ใช่ ความล้มเหลวทำให้เรามีโอกาสทบทวนตัวเอง มองหาจุดอ่อนและค้นหาแนวทางใหม่ ความล้มเหลวจึงไม่ใช่จุดจบแต่เป็นจุดเริ่มต้น หากมองอย่างเข้าใจและเรียนรู้ เราสามารถเปลี่ยนความล้มเหลวให้กลายเป็นพลังในการเติบโต สอง การเรียนรู้จากความผิดพลาด คนสำเร็จไม่ได้เพียงแค่ล้มแล้วลุกขึ้นใหม่แต่พวกเขามี กระบวนการเรียนรู้จากความผิดพลาดที่ชัดเจนเช่น วิเคราะห์สาเหตุของความล้มเหลว ทำไมสิ่งที่ทำถึงไม่สำเร็จจุดไหนผิดพลาด หาวิธีแก้ไขหรือปรับปรุง หากวิธีนี้ไม่ใช่ ลองเปลี่ยนวิธีใหม่หรือปรับแนวทาง เก็บบทเรียนและประสบการณ์ ความล้มเหลวครั้งนี้สอนอะไรให้เราในอนาคต ตัวอย่างเช่นนักธุรกิจที่ล้มเหลวในการเปิดร้านครั้งแรก อาจพบว่าสินค้าไม่ตรงกับกลุ่มลูกค้าเมื่อวิเคราะห์และปรับปรุง เขาอาจเปิดร้านครั้งที่สองด้วยสินค้าและกลยุทธ์ที่เหมาะสม ทำให้ประสบความสำเร็จ สาม การมองความล้มเหลวเป็นโอกาส คนที่ประสบความสำเร็จมักมอง ความล้มเหลวเป็นโอกาส ไม่ใช่ปัญหาสิ่งนี้ช่วยให้พวกเขาก้าวต่อไป แม้จะเจออุปสรรคตัวอย่างเช่น ความล้มเหลวในการสอบหรือการทำโปรเจกต์ทำให้เรา เรียนรู้ว่าต้องเตรียมตัวหรือวางแผนให้ดีกว่าเดิม การลงทุนที่ขาดทุนสอนให้เราเข้าใจตลาด และพฤติกรรมการเงิน ความสัมพันธ์ที่ล้มเหลวสอนให้เราเข้าใจตัวเอง และเลือกคนรอบตัวให้เหมาะสม เมื่อมองความล้มเหลวเป็นโอกาส เราจะสามารถเปลี่ยนความเจ็บปวดเป็นแรงผลักดัน และมีกำลังใจในการลองใหม่ สี่ การฝึกความอดทนและความยืดหยุ่น การล้มเหลวหลายครั้งสอนให้เราฝึก ความอดทนและความยืดหยุ่น คนสำเร็จไม่ท้อถอยเพียงเพราะล้มครั้งเดียว พวกเขาเรียนรู้ที่จะลุกขึ้นทำซ้ำ และปรับปรุงเรื่อยๆ เทคนิคฝึกความอดทนเช่น ตั้งเป้าหมายเล็กๆที่ทำได้สำเร็จต่อเนื่องเพื่อสร้างกำลังใจ แบ่งปัญหาใหญ่เป็นขั้นตอนเล็กๆเพื่อลดความเครียด ใช้ความล้มเหลวเป็นบทเรียนแทนที่จะโทษตัวเอง ความอดทนและความยืดหยุ่นทำให้เรา มีโอกาสเรียนรู้จากความล้มเหลวและไม่ยอมแพ้ง่ายๆ ห้า การเก็บความลับความล้มเหลว คนสำเร็จมักไม่โชว์ความล้มเหลวให้ใครเห็น เพราะพวกเขาเข้าใจว่าความล้มเหลวเป็นเรื่องส่วนตัว เป็นบทเรียนและเครื่องมือพัฒนาตัวเอง การเก็บความล้มเหลวไว้ช่วยให้เรามุ่งเน้นกับการปรับปรุงและแก้ไข มากกว่าการกังวลเรื่องสายตาคนอื่น ตัวอย่างเช่นนักธุรกิจที่ล้มเหลวอาจไม่เล่ารายละเอียดทุกขั้นตอน แต่จะใช้บทเรียนที่ได้ปรับปรุงธุรกิจครั้งต่อไปให้ประสบความสำเร็จ และสื่อสารความสำเร็จแทน หก การตั้งเป้าหมายเพื่อความสำเร็จหลังความล้มเหลว หลังจากล้มเหลวเราควรตั้งเป้าหมายใหม่อย่างชาญฉลาด โดยอาศัยบทเรียนที่ได้ตัวอย่างเช่น หากล้มเหลวในธุรกิจเพราะขาดความรู้ด้านการตลาด เป้าหมายถัดไปอาจเป็นการเรียนรู้การตลาดและปรับกลยุทธ์ หากล้มเหลวในโปรเจกต์เพราะการวางแผนไม่ดี เป้าหมายถัดไปคือการสร้างแผนที่ชัดเจนและติดตามผลอย่างมีระบบ การตั้งเป้าหมายหลังความล้มเหลวช่วยให้เรา เดินหน้าอย่างมีทิศทางและลดความเสี่ยงในการล้มซ้ำ เจ็ด ตัวอย่างคนสำเร็จที่เริ่มจากความล้มเหลว หลายคนที่เราชื่นชมในปัจจุบันเคยล้มเหลวมามากมายเช่น โทมัส เอดิสันล้มเหลวการทดลองนับพันครั้ง ก่อนคิดค้นหลอดไฟที่ใช้งานได้ สตีฟ จ็อบส์ถูกไล่ออกจากบริษัทที่ก่อตั้ง แต่กลับสร้าง Apple ให้ยิ่งใหญ่ เจ เค โรลลิงถูกปฏิเสธจากสำนักพิมพ์หลายแห่งก่อนที่แฮร์รี่ พอตเตอร์จะโด่งดัง เรื่องราวเหล่านี้สอนให้เราเข้าใจว่า ความล้มเหลวเป็นเพียงก้าวหนึ่งในเส้นทางสู่ความสำเร็จ แปด การสร้างมุมมองเชิงบวกต่อความล้มเหลว การสร้างมุมมองเชิงบวกต่อความล้มเหลว ช่วยให้เราก้าวต่อไปได้ง่ายขึ้นเทคนิคเช่น มองความล้มเหลวเป็นข้อมูลไม่ใช่คำตัดสินตัวเรา เปรียบเทียบกับความสำเร็จที่ต้องการ และใช้ความล้มเหลวเป็นตัวชี้ทาง แบ่งปันบทเรียนกับผู้ที่ไว้ใจเพื่อสร้างความเข้าใจและแรงผลักดัน การมีมุมมองเชิงบวกทำให้ความล้มเหลวเป็นเครื่องมือ พัฒนาตัวเองแทนที่จะเป็นอุปสรรค